สำหรับใครที่ตัวเล็กนะคะ แบบเราเนาะก็ไม่ได้เตี้ยนะแค่ตัวเล็กนะคะ เราจะอยู่สูงที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนิดๆนะคะห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านะคะ ประมาณนี้ถึงไหม ถึงแหละนะคะ เราก็จะมีทริคในการซื้อกางเกงนะคะสำหรับสาวๆตัวเล็กขาสั้นแบบเรานะคะ มาฝากนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะเราก็จะมีทริคในการ <laughs> ไปซื้อกางเกงนะคะสำหรับคนที่แบบตัวเล็กนะคะ ขาสั้นแบบเราแล้วแบบว่าไม่อยากได้กางเกงที่แบบ บางทีเราไปซื้อกางเกงตาม พวกห้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะตามร้านค้านะคะเขาก็จะมีแบบเป็นไซส์แบบผู้ใหญ่ใช่ไหมส่วนมากเรา เราก็จะไปซื้อของแบบอ่าไซส์ของผู้ใหญ่เลยเนาะแล้วอีกอย่างพวกไซส์แบบนั้นน่ะเขาก็จะออกแบบมาทำมาสำหรับพวกตามโมเดลนางแบบที่แบบสูงร้อยเจ็ดสิบ up อะเธอ ซึ่งฉันสูงแค่ร้อยห้าสิบอะแล้วฉันน่ะอยากได้กางเกงพอฉันชอบฉันซื้อมา แล้วฉันก็ต้องเอาไปตัดขาถูกไหม แต่ทีนี้ก็คือมีวันหนึ่งเราไปเดิน ซึ่งเราคิดว่าหลายๆคนก็คงอาจจะแบบ ทำมาแล้วแหละ แต่เราก็เอออยากมาพูดไง เราก็เลย วันนั้นไปซื้อกางเกงแล้วเพื่อนอะ ชวนเราไปดูแบบไปเราไปดูอ่าตรงที่โซนเด็กกัน คือบางทีอ่ะเราก็ไม่ได้คิดคิดไม่ถึงไงเนาะว่ามันจะมีตัวที่เราชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปเดินไปดูนะคะ เราก็ได้ตัวนี้มาค่ะทุกคนนี่นะคะ เป็นกางเกงสีดำนะคะ ซึ่งแบบ ใส่แล้วแบบเห็นไหมตูดเป็นตูดอะไรอย่างนี้นะคะ ใส่กับส้นสูงก็ได้อยู่หามุมก่อนนี่นะคะ มันก็จะพอดีขาเราไม่ต้องแบบไปไปตัดขาเพิ่มเนาะ วันนี้ก็เลยไปสอยมาใหม่นะคะ อีกหนึ่งสามตัวไว้ใส่ทำงาน ใส่ข้างนอกได้ด้วยนะคะ นี่ผ้าเขาก็จะประมาณนี้นะ มีแบบมีสองแบบนะคะ เป็นผ้าแบบ เรียบๆแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดกันหรือเปล่า แล้วก็เป็นแบบ ตัวนี้มันจะออกหนากว่านะ เห็นไหมเห็นไหมเออ ตัวผ้าตัวนี้เนาะ ซึ่งเราเวลาเราไปเดินดูในอ่า ในโซนเด็กนะคะ เขาก็จะมี อ่า อายุแล้วก็ความสูงบอกให้นะคะ ทุกคนนี่นะ เราไปซื้อของ H and M นะคะ ทุกคน วันนี้คือแบบว่าซื้อสามแบบซื้อสามแถมอ่าจ่ายสองอะไรอย่างนี้เนาะ มันจะได้มาสองตัวนะคะ อันนี้ จะได้มาสองตัวนะคะ ในราคา อ่าราคายี่สิบเจ็ดนะคะแต่ทีนี้คือซื้อสาม แถมอ่าจ่ายสองเราก็หารกันกับเพื่อนไงก็เหลือแค่สิบกว่าสิบแปด สิบเก้านะคะประมาณนั้นแต่ทีนี้ก็คือเวลาเราดูเราจะดูตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมมันจะบอกว่า อ่าเด็กสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะแล้วก็ มันจะบอกปีไว้ว่าเด็กอายุเท่าไหร่เธอเด็กอายุสิบเอ็ดถึงสิบสองขวบแล้วเขาสูงแบบสิบสองปีใช่ไหมแล้วเขาสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองแล้วกูแบบสามสิบกว่าแล้วกูสูงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าซึ่งเราเป็นคนเอเชียเราตัวเล็กไงเนาะมันก็จะได้กางเกงที่แบบ ใส่ออกมาแล้วแบบพอดีขาตัวเองนะคะเราจะยกตัวอย่างเนาะอย่างวันนี้นะคะเราไปเจอกางเกงตัวนึงถูกใจมาก มันเป็นเลื่อม แบบนี้ซึ่งเราเอาไว้ใส่ไปเที่ยวตอนกลางคืนได้ถูกไหมสีดำใส่กับอะไรก็สวยเนาะแต่ทีนี้มันจะมี ความแตกต่างอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเป็นแบบของผู้ใหญ่นะคะก็คือเราเคยซื้อมาตัวหนึ่ง การปักเลื่อมมันจะต่างกันมันก็สวยคนละแบบตัวนี้อันนี้ที่เราซื้อมาจากอัมสเตอร์ดัมนะคะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม มันจะปักเว้นห่างหน่อยมันจะเห็นความ ความมีเห็นผ้าข้างในนะคะแต่ถ้าเป็น เป็นตัวของไซส์เด็กนะคะ มันจะปักแบบว่าถี่มากเลยแทบจะไม่เห็นแบบตัวผ้าข้างใน เลย มันจะปักถี่กว่านะคะแต่ทีนี้วันนี้เราไปเจอที่โอ้ยแม่เราไปเจอที่ H and M มาก็คือมันจะมีตัวนี้เนาะแบบเดียวกันเลยนะคะแต่เป็นสีดำแต่ว่าเราตอนแรกเราก็ถือเรากะว่าจะเอามาแล้วแหละในราคาเต็มนะคะอยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้า เก้าสิบกว่าตกตีไปสักห้าสิบฟรังนะคะ แล้วก็ความยาวก็ประมาณกันเลยซึ่งตัวนี้นะคะเวลาเราใส่แล้วอะมันจะลากเราต้องใส่ส้นสูงอะขนาดใส่ส้นสูงมันยังดูลากพื้นอยู่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าใส่แล้วแล้วก็ใส่ส้นสูงแล้วมันยังขนาดไหนอยู่โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะทุกคนตัวนี้นะใส่แล้วนะ คือมันเป็นเอวสูงได้ไงเข้าใจไหมเออนี่นะคะนี่ดิฉันใส่ส้นสูงแล้วนะมันก็ยังจะแบบ ลอยๆอยู่ถามว่าสวยไหมมันก็สวยสวยดีนะเออมันก็จะลากพื้นหน่อยมันก็สวยในแบบของมันถูกปะเออมันก็มันก็ได้อยู่สวยอยู่เนาะแต่มันก็จะไม่เห็นแบบเปิดเท้าขึ้นมาให้เห็นแบบเท้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นแต่เรามาลองดูของไซส์เด็กกันนะคะที่ดิฉันซื้อมาวันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เธอเธอฉันใส่แล้วแต่ฉันจะบอกว่า ด้วยความที่ซื้อมาแล้วฉันไม่ได้ลองนะจ๊ะทุกคนมันก็จะออกประมาณนี้มันก็จะแบบว่าฟิตมากเธอ <laughs> เธอแบบว่าสำหรับคนสูงร้อยห้าสิบเอ็ดเอ้ยห้าสิบสองอะ เนาะเรา เราว่า มันก็ใส่ได้แหละ แต่ช่วงนี้มันก็จะแบบบานลงมาเหมือนอารมณ์แบบเราใส่กระโปรงไปมะบานไปมะเราต้องซื้อให้มันสูงกว่านี้ก่อนไหมเอาไปเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนไม่ทันแล้วใช่ไหมทุกคนก็ก็ได้อยู่ก็ไปหาแบบอะแดปเอาเนาะว่าจะใส่กับอะไรเธอ มันก็ได้อยู่เนาะแต่มันก็ไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายต่อมีใครซื้อปะ <laughs> ต้องหาแบบตัวเล็กๆนะคนนี้มันก็แบบคับฟิสเลยอะฟิตมาก สำหรับใครที่แบบตัวเล็กขาเล็กกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย อาจจะใส่สวยผ้ามันอาจจะทิ้งตัวคนนี้แต่คือแบบความขาใหญ่เป็นเหตุนะคะทุกคนตัวสีทองก็แบบอาจจะสวยกว่า คือตัวนี้เออ สรุปฉันจะต้องแบบกลับไปซื้อตัวตัวสูงเหรอ เออ แต่ตัวนี้มันจะเป็นซิปข้างนะคะทุกคนนี่นะซิปข้าง แต่ก็ได้อยู่เด้ คือรัดดีมากอะทุกคนดูดิเออ ได้อยู่แหละแต่ว่าถ้าเกิดไม่ชอบความขาบานก็แบบ ถ้าไม่ชอบความขาบานก็ไปเอาขาเข้าหน่อยก็ได้เนาะเอากลับไปไทยเพราะว่าถ้ามาแก้ ไซส์แก้อะไรที่นี่นะจะบอกว่าแพงมากสาเหตุที่เราไปดู โซนเด็กนะคะเพราะว่าหนึ่งเราไม่อยากเอาไปตัดขาแต่ทีนี้เราก็ต้องดู สัดส่วนของเราด้วยว่ามันใส่ได้ไหมเราอาจจะดูของเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็ได้เนาะ ก็ได้อยู่เดี๋ยวถ้าวันไหนใส่ออกงานเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูนะคะทุกคน มันก็ได้อยู่แหละ สะพายกระเป๋าสีดำๆเก๋ๆได้แหละเดี๋ยวมาดูตัวต่อมานะคะเป็นกางเกงผ้ายืดนะคะที่เราซื้อมาไว้ใส่ทำงานหรือว่าจะใส่แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะเอาท์ฟิตสำหรับแต่ละวันก็ได้นะคะนี่นะคะเราชอบความยืดของผ้ามันแล้วอีกอย่างความที่แบบว่ามันทำให้เห็นสัดส่วนเราชัดบางคนหุ่นดีไม่มีพุงหน้าท้องเรียบแบนก้นเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าใส่สวยมากค่ะ ให้ดูตรงนี้นะคะมันจะเป็นแบบว่าสีขาวเนาะมันจะเห็นได้ชัดกว่าเวลาหัน หลังอะไรอย่างเงี้ยแต่จะใส่รองเท้าส้นสูงเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆดูพุงนะจ๊ะดูพุงนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็แบบตูดก็แบบจะงอนๆนิดนึงนะ ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ได้อยู่ ก็ชอบนะคะมันใส่สบายใส่สบายมากแล้วใส่ทำงานนะคะคือเลิศ เอานะคะสรุปนะคะ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะข้อดีก็คือสำหรับเราถ้าเกิดจะแบบเน้นใส่สบายแบบประจำวันใส่แบบเป็นเอาท์ฟิตธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็เราว่ามันโอเคเลยนะสำหรับคนที่ที่สูงแบบไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวเล็กๆเนาะใครผอมๆอะไรเงี้ยไปดูได้นะคะในโซนเด็กเขาก็จะมีนะคะตั้งแต่แบบเด็ก แปดเก้า ขวบนะคะจนถึงแบบอายุ สิบสี่ สิบห้า อายุ สิบสี่ สิบห้า ซึ่งเธอรู้ไหมว่าเขามีแบบว่าความสูงนะแบบร้อยร้อยหกสิบอย่างเงี้ยเธอเด็กอายุ สิบสี่ สิบห้า สูงร้อยหกสิบซึ่งเขาก็จะทำกางเกงนะคะความยาวแบบตามแบบความสูงของเด็กแล้วถ้าเกิดคนเอเชียแบบเราใช่ไหมตัวเล็กๆสูงๆใครผอมๆอะไรเงี้ยไปดูได้นะคะเราว่ามันมันต้องมีแน่นอนเลยแบบ ที่คุณชอบนะคะเพราะบางทีคนเอเชียมาซื้อของในยุโรปเนาะถึงมันจะเป็นไซส์เล็กก็จริงไซส์ S บางทีคุณใส่ไม่ได้นะคะลองไปดูไซส์เด็กดูนะคะแบบ ของเราซื้อมา ส่วนข้อเสียนะคะมันก็จะแบบว่ามันไม่ได้มีเหมือน เสื้อผ้าของผู้ใหญ่ซะทุกตัวนะมันอาจจะมีเป็นบางตัวนะคะพวกอ่า กางเกงอย่างที่เราซื้อมานะคะอย่างเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คนอาจจะคนละแนวกับผู้ใหญ่ก็คือแบบมันจะหาได้ต่างกันอันนั้นเราก็ไปหาร้านอื่นสำหรับพวกกางเกงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปดูแบบของไซส์เด็กได้นะคะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือข้อเสียนะคะก็มันไม่ได้ถูกใจเราไปหมดอะเข้าใจปะ
เนาะสำหรับวันนี้ก็นี่แหละค่ะ ไปเรียนแล้วก็ได้เสียตังค์นะคะได้กางเกงกลับบ้านใส่ไปทำงานสวยๆนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะใครชอบก็แบบลองไปดูก่อนก็ได้ยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อแบบไปลองก่อนมันมีห้องลองนะคะถ้าสวยค่อยซื้อแต่เราซื้อแบบรีบๆไงรีบกลับบ้านตอนนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะเดี๋ยวต้องไปไถนาต่อค่ะทุกคนบ๊ายบาย